ข่าวสารฉับไว ทันใจปวงชน ประมวลผลเหตุการณ์ ผ่านข่าวท้องถิ่นประจำวัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง
นายกรัฐมนตรีแนะประชาชนและหน่วยงานให้ความสำคัญกับช่วงเจ็ดวันหลังเทศกาลสงกรานต์ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและ Work from Home นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแนะนำประชาชนและทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับช่วงเจ็ดวันหลังเทศกาลสงกรานต์โดยขอความร่วมมือผู้ที่มีการเข้าร่วมกิจกรรมและเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองในเจ็ดวันรักษาระยะห่างงดพบปะผู้คนและหลีกเลี่ยงการพูดคุยอย่างใกล้ชิด ตรวจ เอ ที เค และขอให้หน่วยงานพิจารณาการปฏิบัติงานที่บ้านหรือ Work from Home ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์พร้อมเน้นย้ำปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังพบผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นซึ่งปัจจัยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตที่สำคัญคือผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด และผู้ที่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์จึงขอเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดหากพบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้รีบติดต่อสถานพยาบาลเพื่อเข้าถึงการรักษาทันท่วงทีและลดอัตราเสี่ยงในการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิต